ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง ต้นทางสถานีสวนสนบริพัตรสุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง
ขบวนสองสองก็เข้าสถานี Banpong ล่าช้าประมาณ
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
ห้าสิบนาทีนะครับเนื่องจาก เนื่องจากรอ มีเหตุการณ์นะครับขบวนสองห้าสี่ รถจักรชำรุด
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี
สองสองก็รอทางนะครับ
Banpong ไปแล้ว
รอสองห้าสี่ สับเปลี่ยนเสร็จ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองกะปิ
ก็จะเอาหัวหินมาได้ก็ช้านะครับ
สถานีคลองประปา สถานีพรหมเดชเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong จะ
ถ่ายไปช่างเครื่องเลยฮะ รับผมสวยๆฮะ
ความทางเดินข้าวและบอกให้ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ